เราก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive กันอีกเช่นเคยนะครับ จากที่เราห่างหายกันไปนานมากนะมีใครคิดถึงเกมนี้บ้างไหมเอ่ย สำหรับในวันนี้นะครับเราก็มาในคลิปดอง <laughs> คลิปดองกันอีกแล้วนะดองตั้งแต่ต้นเดือนเลยตั้งแต่ต้นเดือนมกราจนมาถึงตอนนี้นี่แบบจะหมดอายุอยู่แล้วนะครับนะ ก่อนที่มันจะบูดนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปรับชมความโหดของน้องเบลกันเลยดีกว่าไป เอาละเปิดมาก็เป็นแมปสุสานรถ นี่ เกิดท้ายเมืองคนเดียวซะด้วย ตามเคยครับพังประตู พังมันให้หมดพังสิ่งของพังทุกสิ่งทุกอย่าง นี่พังให้หมดไปเลย ตู้นี้ไม่ต้องเล่น ยังไม่เห็นเซอร์วิ่งมาเลยนะ หรือว่าสมัยนี้เขาไม่วิ่งมาเปิดประตูกันแล้วเหรอ หรือยังไง เขาไปอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย รูนี่ก็พังไป ตู้นึงว่าต้องอยู่ นะ เปิดมาต้องพังตู้พังของอะไรให้เรียบร้อยนะครับรับเหมาพังตึก เฮ้ยเซฟพิธีแล้ว เหมือนเขาไม่สนใจนะว่าแบบว่าต้องมีประตูไว้เล่นอะไรเงี้ย อาจจะแบบสวดให้เสร็จแล้วก็ออกอะไรเงี้ย แต่เราไม่สนครับเราพังอย่างเดียวนะ <laughs> มาตู้ก็พังให้หมดเลยไม่ต้องเล่นกันเลย อันนี้ก็ไม่ต้องเล่น ดูสิจะมีอะไรเล่นไหมฮะ สวัสดีครับผม มีคนไหมเอ่ยอันนี้ไง <laughs> วิ่งแตกเป็นวงไพ่เลยดูดิ เอ๊ะเอ๊ะจะปามีดไหมปามีดโอ้โหโคตรแม่น แม่นแบบนี้แม่นแบบนี้ไปเรียนมาจากไหนครับพี่ พี่ติมครับเอ้ย ต้องมอบรางวัลให้คนปาแม่นนะ หยิบน้ำวิ่งไปแล้ว เขาวิ่งออกไปทางไหนวะ อันนี้เหรอ เอาไม่ใช่ <laughs> หลงทางไปแล้ว หลงทางแล้วหนึ่ง เอาหาย ทำเซอร์หายอีกแล้ว ไปข้างล่างมีคนสวด พี่ติมสวดอยู่ ติมสวดอยู่เลยติม มาแวะมาเวียน เข้าข้างหลัง เหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วนะครับตอนนี้ โดนนะ จะไปไหน สิไปใส่ โอ้เซตสองพิธีแล้ว เดี๋ยวนั่นมันน้องนิพาโอ้โหติมสับขาหลอกโอ้โหบังอาจปิดประตูใส่หน้าอ้าวก็สตันไปดิครับจังหวะนี้ ใครบอกให้ยืนบังผี ใครสั่งใครสอนให้ยืนตามประตูผี มุดท่อไหมมุดมาฮัลโหล motherfucker เอ้ยบังอาจมาตีน้องเบล บังอาจมาตีน้องเบลอย่างนี้มันต้องตีให้ตาย ใครบังอาจมาตีน้องเบลมันต้องตาย <laughs> พี่ติมฟาดอะไรพี่ ติมฟาดอะไรเมื่อกี้ เออ จะหันกลับมาฟาดก็ตุยไปเลยครับ ตอนนี้เบลติดในตันแล้วก็หายเลือด เบลก็หายเลือดมากตอนนี้เบลบ้าเลือดแล้วตอนนี้เบลคุ้มข้าง มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ไหมคะไงพี่ออฟสวัสดีพี่ อุ้ยเขามีหมัดด้วยเอ้ยเจ็บน้องเจ็บอะไรอะพี่ อุ้ยเบลมีสั้น บางทีมันก็สั้นบางทีก็ยาวนะเบลนะ ไอ้ผีเร็วเลย บางอาจมาด่าบางอาจมาด่าน้องเบล จะมองไม่เห็น ตาจะบอด อะไรไม่รู้ขาวๆไปไหนพี่ออฟ อีกสองจึกพี่ เอาเขาชุบกันแล้วอ่ะ ชุบกันใกล้ๆนี้เลยเหรอไม่เกรงใจผีเลยนะ ไล่ติมคนก่อนดีกว่า เอาขึ้นไปข้างบนละ ไปไหนแล้ววะอ๋อนี่ไง ไอ้จะจุกเหรอใช้ปูนในการจุกเหรอจุกไม่ได้หรอก โดดลงไปข้างล่างคิดว่าจะรอดเหรอฮะ ลงไปเลยคิดว่าจะรอดเหรอโอเคมึงรอดจริง <laughs> ไปเลยละกันเอา <laughs> มาเจอน้องนิพาเฉย จะกดหายพี่ทีมเสือกมาเจอนิพา <laughs> อะไรกันวะเนี่ย เอ๊ะพี่ออฟยังสวดอยู่พี่โอ้โหฟันเว้ยไปหนึ่งที ดมยาวิ่งแล้วพี่อุ้ยใครฮิวใครฮิวเมื่อกี้ข้างๆรถ ไม่ใครไม่รู้แต่ไล่พี่ออฟดีกว่า พี่ออฟขอฟันหนึ่งแผลพี่ ขอฟันหนึ่งแผล เขาตู้ไปแล้ว สเต็ปหลอกตู้หลอกตู้ใช้ไม่ได้เหรอพังเลยแล้วกันจ้วปั๊บปั๊บ มันหลบได้ไหม มีโล่ครับ พี่ออฟมีโล่เบลมีโล่นะบางอาจมาตีเบลบอกเลยว่าตาย บอกเลยว่าตายทุกคน เขาวิ่งมาข้างบนจะโดนไหมเอ่ยอุ้ยวิ่งสวนมาอย่างนี้ วิ่งสวนมาอย่างนี้ยังฝันไม่โดนอีกเลย มีสั้นเกินเบล เฟดเลยละกัน บอกเลยว่าไม่รอดพี่ออฟคนนี้ไม่รอด ตายซ่าเลย เอ๊ะฟันลมไปดิครับ โหใส่สินล้างโล่ เอ้ยมาย่อใส่ทำไมพี่ติมพี่ติมย่อใส่ทำไมคะ อ้าอือหือ บางอาจมาล่อให้เบลใช้โล่บางอาจล่อให้เบลใช้โล่โอ้โห ฟาดไม่ยั้งเลยบอกเลยว่าตาย พี่ออฟอายุสั้นเลยพี่เข้าตู้อีกเหรอหลอกตู้ <laughs> หลอกได้ไหม ฟันตู้หลอกอุ๊ยเสร็จไปแล้วหนึ่งพิธี เข้าตู้อีกก็พังไปเลยแล้วกันไม่ต้องเล่น มา เอ้ยก็ตายไปเลยดิครับไม่ต้องเล่น บอกเลยไม่ต้องเล่น เมื่อกี้พี่ติมอยู่ไหนพี่ติมอยู่ไหน เบลก็หายเลือด ยังมีคนมาแวะสวดไหมเอาไม่มีละ ตรงนั้นน่ะ จ้าเอสวัสดีครับ มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคนไหมเอ่ย หาไม่เจอก็เฟดเลยแล้วกัน อยู่ไหนวะอยู่ฝั่งโน้นหมดเลย เฮ้ยมีคนหยิบวิญญาณมีคนหยิบวิญญาณโอเคมุดท่อไปแล้วหนึ่งกด R ไปเลยแล้วกัน อุ้ย อุ้ยน้องนิพาสวัสดีค่ะ ว้า บังอาจมาตีน้องเบล พี่ติมบังอาจมาตีน้องเบล เดี๋ยวเราปล่อยติมเสื้อน้ำตาลก่อนนะครับ ไล่ติมเสื้อขาวดีกว่าอยู่ไหนเอ่ยอันนี้ไง มาจะหมัดจะมวยจะอะไรก็มา ก็มาเลยครับไม่ไหว ประเด็นคือโล่ยังไม่มาเลยนะ โอ้โห ดอกนี้มันเจ็บมาก แดงแล้วเบลขึ้นแล้วเบลหัวรอดเบลหัวรอดแล้ว เบลขอสักแผลหนึ่งแล้วกันนะ มา มีกระปาไปโดนอุ๊ย มันเอาไม้ไหวมาจากไหนวะเยอะชิบหายเลย นี่พามาเซตพิธีทำไมตรงนี้โลก นี่พาโลกวิ่งแบบนี้ไม่ได้โลกเลี้ยง stamina ในโลก เอา นี่พาวิ่งแบบนี้ตายนะตายนะ วิ่งแบบนี้ตายนะลูกนะ นั่นไง stamina หมดละนี่ เอามอบ <laughs> มอบ ไม่เอานิพามอบเฉย ตอนนี้ยังไม่มีใครมาหยิบวิญญาณเลยนะครับ พี่ติม say hello วะแค่จะมาทักทายอ่ะบังอาจมาตีน้องเบล เอ้ยก็โดนแทงมาเลยครับ ใครที่มาตีน้องเบลนี่ตายทุกคนนะพี่ติมนะนี่ไงก็จ้วงเลยครับจ้วงจ้วงจ้วงกลางอากาศไปเลยตายกลางอากาศอ่ะ <laughs> เสร็จไปแล้วศพหนึ่ง เหลือคนเดียวแล้วสินะ พี่ติมไปไหนพี่ หยิบวิญญาณใครอ่ะ เฮ้ยโดดตายไปนี่เฮ้ยโดดตายไปนี่อ้าว <laughs> เรียบร้อย นี่ บังอาจมาตีน้องเบลนะ จุดจบของคนที่ตีน้องเบลนั่นก็คือตายนั่นเองนี่ไปยืนอยู่บนโลกซะ ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะหากชอบก็ต้องแชร์ต่อด้วยนะ ฮะนะมันแน่นอนอยู่แล้วดูสกอร์อุ๊ยน้องนิพาเขาไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะดูดิ